ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินสวยๆนะครับเหมาะสำหรับท่านที่กำลังมองหาที่ดินนะครับอยากเอาไว้ปลูกเป็นบ้านอยู่อาศัยนะครับหรือว่าจะเอาไว้ทำเป็นบ้านพักตากอากาศบ้านสวนนะครับของเราบรรยากาศร่มรื่นนะครับ ครับของเราปลูกต้นไม้เอาไว้แล้วนะครับอย่างต้นไม้ ต้น ประดู่นะครับแล้วก็ต้นไม้อื่นๆอีกเยอะแยะเลยนะครับบางต้นนะครับชื่อผมก็ไม่ค่อยคุ้นนะครับ นะครับ กำลังเขียวสวยเลยนะครับ ครับของเราเนื้อที่2ไร่3งานกับอีก35ตารางวานะครับที่ดินของเราอยู่ที่ตำบลตลิ่งชันอำเภอเมืองสุพรรณบุรีจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ท่านที่อยากจะเอาไว้ปลูกเป็นบ้านสวนนะครับบรรยากาศดีนะครับแล้วก็ไม่เปี่ยวด้วยนะครับ ของเรามี พื้นที่ถมเอาไว้แล้วนะครับเอาไว้ปลูกบ้านนะครับแล้วก็มีบ่อน้ำนะครับเผื่อท่านใดนะครับที่อยากจะปลูกบ้านพักริมน้ำนะครับหรือว่าอยากจะเลี้ยงปลาปลูกบัวสวยๆนะครับได้บรรยากาศเลยนะครับ ครับเดี๋ยวผมให้ดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับ ครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเราวิ่งออกไปประมาณ280เมตรนะครับเราจะไปถึงถนนทางหลวงชนบทนะครับก็คือถนนเส้น3007นะครับหน้านิดเดียวนะครับวิ่งออกไปประมาณ280เมตรนะครับนิดเดียวนะครับครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับท่านที่จะไป ตลาดนัดนะครับจากตรงนี้นะครับวิ่งไปประมาณ2กิโลกับอีก200เมตรนะครับจะไปถึงตลาดนัดหนองกงนะครับ ครับออกไป2กิโลนะครับเผื่อเราจะไปซื้อกับข้าวกับปลานะครับเป็นตลาดนัดใหญ่เหมือนกันนะครับ ครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงถนนทางหลักนะครับก็คือเส้น322นะครับเข้ามาก็อยู่ที่ประมาณ2กิโลกับอีก200เมตรเช่นกันนะครับครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับ ถ้า FC ผมมาจากทางเวสเกตนะครับก็อยู่ที่103กิโลนะครับแล้วก็จากตัวนี้นะครับไปถึงตัวจังหวัดปทุมธานีนะครับก็อยู่ที่104กิโลนะครับพอเราเข้ามานะครับเมื่อกี้มีรถวิ่งผ่านนะครับเมื่อกี้นะครับอันนั้นก็จะเป็นถนนทางหลวงชนบทนะครับเข้ามานิดเดียวนะครับประมาณ280เมตรนะครับพอเราเข้ามานี่ครับนะครับของเราจะมีเพื่อนบ้านนะครับเพื่อนบ้านอยู่ติดกับเรานะครับนี่ นะครับไม่เปี่ยวนะครับนะท่านที่อยากจะเอาไว้ปลูกเป็นบ้านพักตากอากาศบ้านสวนนะครับเหมาะเลยนะครับ นะครับเพื่อนบ้านเราเยอะแยะเลยนะครับ นี่ครับของเราพอมาถึงตรงนี้นะครับของเราไปอีกนิดนึงนะครับที่ดินของเรานะครับจะติดถนน คอนกรีตเส้นนี้เลยนะครับ หน้าบ้านนี่คือเราติดถนนนะครับ น้ำไฟพร้อมนะครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปเดินด้านในนะครับเพราะว่าด้านหน้านะครับ เจ้าของเขา ทำรั้วเอาไว้นะครับยังไม่ได้เจาะทางเข้านะครับเดี๋ยวผมต้องไปเดินด้านในนะครับเดี๋ยวของเราอยู่นี่นะครับ ครับตอนนี้ผมมาอยู่ในแปลงที่ดินของเราแล้วนะครับ ครับเมื่อกี้เนี่ยผมอยู่ ด้านโน้นนะครับนะครับตรงถังขยะสีแดงนะครับนะมุมนั้นนะครับนี่ครับไม่นิดนึงนะครับอันนี้ก็จะเป็นแปลงที่ดินของเรานะครับครับของเราจะเริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะครับนะครับนี่คือเสาเขตเรานะครับแล้วก็จากนี้นะครับเราไปนู่นเลยนะครับหน้ากว้างนะครับของเราที่ติดถนนคอนกรีตนะครับจะกว้างอยู่ที่ประมาณ ครับของเรานะครับหน้ากว้างที่ติดถนนนะครับจะอยู่ที่ประมาณ90เมตรนะครับไปยันนู่นเลยนะครับนะครับ เกือบถึงบ้านหลังนู้นเลยนะครับจะมีแนวรั้วอยู่นะครับถือว่าใช้ได้นะครับที่ดิน2ไร่3งานกับอีก35ตารางวานะครับหน้ากว้าง90เนี่ยสวยเลยนะครับนะครับฟืบมานี่นะนี่ครับ เพราะว่าแปลงนี้นะครับเพิ่งจะ แบ่งรังวัดออกใหม่ๆเลยนะครับนะครับแล้วก็จากตัวนี้นะครับผมหมุนตัวหน่อยนะครับของเราก็ไปตามนี้เลยนะครับ นะครับไปตามแนวรั้วนี่นะนะครับที่เห็นแนวเขตอยู่เนี่ยครับ ครับด้านแถบนี้นะครับจะลึกอยู่ที่ประมาณ52เมตรเนี่ยครับไปนี่52นะครับส่วนนี้จะเป็นพื้นที่ดินของเรานะครับเดิมทีนะครับที่ดินแปลงนี้นะครับก็จะเป็นแปลงเดียวกันกับแปลงนี้นะครับแต่ทางเจ้าของเองนะครับก็อายุเยอะแล้วนะครับก็เลยอยากแบ่งขายออกมามั่งนะครับจะได้มีเพื่อนบ้านนะครับมาช่วยกันดูแลนะครับ เนี่ยครับนี่คือเป็นแปลงเดิมนะครับแต่ของเราเนี่ยคือถูกแบ่งออกมานะครับในพอเราเข้ามาในสวนของเรานะครับก็จะมีพวกต้นไม้ต้นพยุงนะครับต้นประดูนะครับที่ปลูกไว้นะครับกำลังโตเลยนะครับเนี่ยเรามาดูแลต่อนะครับ นะครับ กำลังเขียวร่มรื่นเลยนะครับช่วงนี้ฝนตกดีด้วยนะครับส่วนนี้จะเป็นหน้าบ้านของเรานะครับเนี่ยถ้าเราซื้อนะครับเราก็เจาะทางเข้าใหม่นะครับปรับพื้นที่ใหม่นะครับอย่างต้นสะเดาที่เราเห็นอยู่เนี่ยครับ อันไหนมันเยอะไปเราก็เอาออกก็ได้นะครับหรือว่าเราชอบให้มันเป็นร่มเป็นเงาบังแดดบังอะไรนะครับนะครับเราเก็บไว้เจาะเฉพาะทางเข้ามานะครับได้ละนะครับได้เลยนะครับนะครับ เนี่ยเราไม่ต้องไปเหนื่อย ปลูกเองละนะครับสำหรับท่านที่กำลังมองหาที่ดินนะครับที่เป็น สวนนะครับจัดสวนเอาไว้นะครับ ครับเจ้าของขายเหมานะครับอยู่ที่1.9 ล้านนะครับ นะครับที่เราเห็นทั้งหมดเลยนะครับนี่คือที่ดินของเรานะครับเนี่ยต้นจามจุรี เนี่ยครับอีกหน่อยนะนะครับเวลาเขาโตนะครับเนี่ยจะสวยเลยนะครับร่มรื่นนะครับของเราได้ต้นจามจุรีใหญ่นะครับอยู่ด้านหลังนะครับมีอยู่ต้นหนึ่งนะครับโน่นนะครับสวยงามนะครับต้นจามจุรีนะครับถือว่าเป็น จุดเด่นเลยนะครับความสวยงามของเขานะครับ นะครับเราจะได้ต้นหนึ่งนะครับ ครับของเราจะ แยก โซนเอาไว้นะครับนะส่วนที่เป็นบ่อนะครับที่เราเห็นเนี่ยครับ ผมพามาดูใกล้ๆหน่อยนะครับเผื่อท่านใดที่ชอบเขาเรียกว่าชอบบรรยากาศคือ ที่ดินติด บ่อน้ำนะครับเอาไว้ทำเป็นบ้านพักตากอากาศนะครับยื่นเสาลงไปนะครับหรือว่าเราไม่ยื่นลงไปนะครับเราก็ปลูกชายขอบนี่ครับเนี่ยปลูกชายขอบเอาไว้ชมบรรยากาศคือ วิวน้ำนะครับหรือว่าปลูกบัวนะครับได้นะครับเพราะว่าเจ้าของนะครับตามคันขอบบ่อนะครับเขาปลูก ต้น เขาเรียกว่าหญ้าแฝกเอาไว้นะครับหญ้าแฝกนะครับเอาเป็นแนวกันดินอย่างดีเลยนะครับดิน ไม่พังนะครับก็บอกว่าปลูกมาประมาณ2ปีแล้วนะครับเนี่ยหญ้าแฝกที่ปลูกตามขอบบ่อเนี่ยนะครับเป็นตัวยึดดินอย่างดีเลยนะครับทำให้หน้าดินเราไม่พังนะครับ เนี่ยครับ เผื่อเราอยากจะปลูกบัวปลูกอะไรนะครับแล้วก็เลี้ยงปลานะครับเอาไว้นั่งมุมนี้ได้เลยนะครับ ครับแล้วก็ด้านที่หันหน้าขึ้นไปทางถนนนะครับของเราจะเป็นทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับหน้าบ้านของเรานะครับ นะครับ ต้นไม้ที่อยู่หน้าบ้านนะครับเอาบังแดดนะครับกำลังเขียวกำลังโตเลยนะครับ ครับส่วนที่เนื้อที่ที่เป็นบ่อนะครับจะอยู่ที่ประมาณไร่หนึ่งนะครับนะครับเป็นบ่อน้ำนะครับแล้วก็จะมีชายขอบที่ขุดเอาไว้นะครับ เนี่ยเราสามารถเดินล้อมรอบได้เลยนะครับ ครับแล้วก็ส่วนที่เป็นพื้นดินนะครับพื้นดินที่เอาไว้ปลูกต้นไม้เป็นพื้นที่ใช้สอยนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ1ไร่3งานเศษๆประมาณนี้นะครับเนี่ยก็คือเป็นพื้นดินนะครับเราแยกเอาไว้ให้นะครับเนี่ยเราไม่ต้องไปขุดเองแล้วนะครับเนี่ยมีพื้นที่เอาไว้เลี้ยงปลานะครับแล้วก็มีพื้นที่เอาไว้ ปลูกต้นไม้นะครับ เนี่ยครับบรรยากาศดีนะครับเหมาะสำหรับท่านที่อยากเอาไว้ปลูกเป็นบ้านพักตากอากาศบ้านสวนนะครับทำโคกหนองนานะครับแล้วก็ไม่เปลี่ยวนะครับแถวนี้นะครับเพื่อนบ้านเราเยอะแยะเลยนะครับ ครับเดี๋ยวผมพาไปดูแนวขอบเขตของเราช่วงด้านท้ายหน่อยนะครับตรงช่วงต้น จามจุรีใหญ่นะครับ ครับส่วนด้านนี้จะเป็นด้านหลังท้ายแปลงที่ดินของเรานะครับ ของเราจะมีรั้วรอบขอบชิดหมดเลยนะครับด้านหน้านะครับเนี่ยด้านหน้าถนนนะครับแล้วก็มีรั้วนะครับแล้วก็พอมาด้านท้ายนะครับเนี่ยแล้วก็จะมี รั้วอยู่ด้านท้ายเหมือนกันนะครับ นี่นะครับแนวเขตของเรานะครับ นี่นะครับแนวเขตเรานะครับ แล้วก็จากตัวนี้ผมหมุนตัวย้อนกลับขึ้นไปนะครับฟื้ไปนู่นเลยนะครับเนี่ยครับไปหาด้านถนนนะครับความลึกนะครับจากถนนนะครับมาถึงด้านท้ายนะครับก็อยู่ที่52เมตรนะครับ แล้วก็ด้านท้ายนะครับจากแนวเสาเรานี่นะ แล้วก็ตรงๆไปนี่เลยนะครับก็จะลึกอยู่ที่ ประมาณ85นะครับด้านหน้านะครับกว้าง90นะครับด้านท้ายจะอยู่ประมาณ85นะครับ นี่ครับด้านหลังนะครับเราจะมีลำไยนะครับ นี่นะครับลำไยกำลังออกลูกเลยนะครับ นี่ครับนี่ลำไยนี่อยู่ในที่ดินของเรานะนี่ครับ นี่ครับแล้วก็ต้นจามจุรีนะครับจามจุรีใหญ่นะครับก็อยู่ในที่ดินของเราเหมือนกันนะครับนี่นะครับเก็บเอาไว้นะครับ เนี่ยเก็บเอาไว้เป็นร่มเป็นเงานะครับเนี่ยต้นจามจุรีนะครับเนี่ยสวยมากนะครับ เพราะแต่ละต้นนะครับกว่าจะโตได้ขนาดนี้นะครับใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับกว่าจะโตได้นะครับ นี่ครับด้าน ท้ายแปลงนะครับก็จะปลูกพวกต้นไม้นะครับเนี่ยปลูกพวกมะม่วงพวกอะไรนะครับเอาไว้นะครับ ครับท่านใดที่อยากจะดูพื้นที่จริงนะครับกำลังมองหาที่ดินนะครับ ที่เป็นสวนนะครับแล้วก็อยู่ ไม่ไกลจากตัว จังหวัดสุพรรณนะครับตัวอำเภอเมืองนะครับ ก็ขอฝากที่ดินแปลง2ไร่3งาน35ตารางวาด้วยนะครับ ของเราถมเอาไว้เรียบร้อยนะครับแล้วก็จะมีบ่อน้ำนะครับเอาไว้เลี้ยงปลานะครับ เนี่ยครับด้านท้ายจะเป็นแนวรั้วไปยันนู่นเลยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูแนวขอบเขตของเรานะครับด้านแถบโน้นนะครับ นี่ครับขอบ บ่อของเรานะครับ ทางเจ้าของเขาทำเป็น ขอบบ่อไว้นะครับกว้างนะครับเผื่อเราอยากจะปลูกต้นไม้นะครับปลูกอะไรเพิ่มเติมนะครับเนี่ยผมหมุนตัวย้อนกลับหน่อยนะครับ นะครับเมื่อกี้ผมอยู่ด้านโน้นนะครับแต่ผมเดินมานี่นะครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยคือขอบบ่อนะครับเราสามารถปลูกอะไรเพิ่มเติมเข้าไปได้นะครับอย่างมะพร้าวมะม่วงอะไรนะครับหรือว่าเราอยากจะกินอะไรนะครับเราก็ใส่ไปนะครับเนี่ยนะครับเรายังเหลือพื้นที่นะครับที่เอาไว้ปลูกต้นไม้เยอะนะครับ ครับไอตัวบ่อนะครับถ้าดูจริงๆเลยนะครับ ไม่ถึงไร่ด้วยนะครับจะอยู่ประมาณสัก3งานนะครับนะครับแต่ผมลองตีคร่าวๆนะครับ เพราะถ้าเป็นเนื้อน้ำจริงนะครับมีอยู่ประมาณ3งานนะครับที่ดูจากด้วยสายตาเลยนะครับเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกขอบบ่อทั้งด้านข้างนะครับด้านข้างด้านหน้าเนี่ยครับ ที่ ทางเจ้าของเขาทำเว้นเอาไว้นะครับ แล้วก็จะปลูก พวกหญ้าแฝกเอาไว้นะครับเป็นตัวกันดินอย่างดีเลยนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ขอบดินพังนี่ครับของเราก็ยังได้ต้นไม้นะครับต้นจามจุรีใหญ่อีกต้นหนึ่งนะครับนี่สวยมากต้นนี้นะครับนี่ นะครับ เราได้ต้นไม้ใหญ่นะครับอย่างต้นจามจุรีนะครับ2ต้นเลยนะครับเนี่ยแจ๋วเลยนะครับ เอาไว้เป็นร่มเป็นเงานะครับเหมาะเลยนะครับหรือว่ามุมนี้นะครับเราอยากจะทำเป็นมุมเอาไว้นั่งพักผ่อนนะครับ ด้านข้างนะครับเพื่อนบ้านเราอยู่นี่นะนี่ครับ อันนี้นะครับของเราถึงตัวนี้นะครับ นี่นะครับแนวเขตเราเนี่ยนะครับแนวเขตเรานะครับ แล้วก็ความลึกด้านแถบนี้นะครับจากตัวนี้นะครับ ปึ๊บขึ้นไปนู่นเลยนะครับไปหาถนนนะครับด้านแถบนี้จะอยู่ที่ประมาณ45เมตรเนี่ยนะครับนี่คือ45เมตรนะครับ นี่ครับส่วนนี้ก็คือด้านข้างนะครับด้านข้างของเรานะครับยังเหลือพื้นที่เอาไว้นะครับเผื่อเราอยากจะปลูก ต้นไม้เพิ่มเติมนะครับเนี่ยปลูกได้เลยนะครับแล้วก็ทางน้ำนะครับระบบน้ำนะครับเนี่ยครับของเราจะมี เขาเรียกว่าคลองส่งนะครับเป็นคลองสาธารณประโยชน์นะครับ นี่นะครับนั้นอยู่ด้านข้างเรานะครับเนี่ยก็คือเปิดวาล์วนะครับน้ำก็เข้ามาบ่อเราได้อย่างง่ายดายเลยนะครับเนี่ยไม่ต้องไป ทอยน้ำให้เหนื่อยนะครับเนี่ยครับพอปล่อยปุ๊บนะครับน้ำก็เข้ามาละนะครับ เนี่ยครับถือว่าเหมาะนะครับสำหรับท่านที่ชอบบรรยากาศแบบนี้นะครับแล้วก็เพื่อนบ้านเราเยอะนะครับไม่เปี่ยวนะครับถือว่าดีเลยนะครับเนี่ยด้านข้างแล้วก็มีเพื่อนบ้านนะครับ เราก็มีรั้วรอบขอบชิดหมดแล้วนะครับ เนี่ยเอาไปปลูกเป็นบ้านพักตากอากาศบ้านสวนนะครับได้บรรยากาศวิวดีเลยนะครับ เนี่ยครับเย็นๆนะครับเนี่ยเรา ออกกำลังกายนะครับปั่นจักรยานเล่นแถวนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าในนี้นะครับรถไม่พลุกพล่านนะครับก็จะเป็นแบบเหมือนแบบบ้านๆอย่างเงี้ยครับ เนี่ยหรือว่าเย็นๆนะครับเดินออกกำลังกายนะครับรดต้นไม้อย่างเงี้ยนะครับดูแลสวนนะครับ ของเราฟื้นมานี่เลยนะครับแนวรั้วเรานะครับ ของเราไม่ติดกับใครเลยนะครับด้านข้างนี้นะครับเพราะว่าจะมีคลองสาธารณประโยชน์นะครับที่ผมให้ดูนะครับ ฝังอยู่นะครับ ดีนะครับไม่มีคนอื่น มาเบียดหรือมา ติดกับเรานะครับเราได้ความเป็น ส่วนตัวเลยแถบนี้นะครับจะมี ก็เรียกว่าคลองสาธารณประโยชน์นะครับที่เขาทำกันเอาไว้นะครับห่างนู่นเลยนะครับ เนี่ยของเราก็ไม่ต้องไปยุ่งกับใครนะครับ เนี่ยครับของเราถึงตรงนี้นะ ผมย้อนกลับเลยฟื้นไปนู่นเลยนะครับ ครับก็อยู่ที่45เมตรนะครับ เนี่ยไปนี่นะครับเนี่ย ชาวบ้านเพื่อนบ้านนะครับก็อยู่นี่นะครับนะนี่ครับวิวเนี่ยนะครับแล้วก็ด้านแถบนี้นะครับเนี่ยแล้วก็ปื้อไปนู่นเลยนะครับเนี่ยไปตามถนนนะครับเราได้หน้ากว้างนะครับอยู่ที่90 เมตรนะครับถือว่าใช้ได้นะครับ เนี่ยครับเราได้หน้ากว้างเยอะนะครับเผื่อวันข้างหน้านะครับเราอยากจะแบ่ง ให้ลูกหรืออะไรนะครับเราก็ยังแบ่งได้นะครับเพราะที่ดินหน้ากว้างนะครับ เนี่ยครับนี่คือบรรยากาศรอบๆที่ดินของเรานะครับ ครับวันนี้ผมเสกสรรขายที่ดินนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์นะครับ FC ที่อยู่ในเมืองไทยนะครับแล้วก็ FC ที่อยู่ต่างประเทศนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับวันนี้ก็ฝากที่ดินแปลง2ไร่3งานกับอีก35ตารางวาด้วยนะครับของเราจะแบ่งพื้นที่ไว้นะครับเป็นบ่อนะครับเป็นบ่อน้ำนะครับจะอยู่ประมาณไร่หนึ่งนะครับแต่จริงๆแล้วนะครับไม่ถึงนะครับที่ผมดูจากสายตานะครับประมาณ3งานนะครับแล้วก็ เป็นพื้นที่นะครับนะที่เป็นพื้นที่ขอบบ่อนะครับเราปลูกต้นไม้เพิ่มเติมได้นะครับ แล้วก็มีพื้นที่นะครับที่ถมเอาไว้นะครับ คือตรงโน้นนะครับคือถมเอาไว้เสร็จสับหมดละปลูกบ้านได้เลยนะครับ ครับวันนี้ผมเสกสรรและทีมงานนะครับ วันนี้ก็ bye bye ขอบคุณทุกท่านครับ